มาพี่น้อง บัดนี้ พอเฮาอบได้ 20 นาทีแล้วเนาะ ใช้ไฟความแรงอยู่ที่ 225 เนาะ 225 องศา บัดทีนี้ 20 นาทีไข่มันสิออกประมาณนี้นะจ๊ะ สุกพอดี เบิ่ง อ้อยสิบีให้เบิ่ง สุก เนื้อนุ่มจ้ะ นุ่ม มันสิบ่เปื่อยคือจั่งพวกที่เฮาต้มเนาะ ถ้าต้มมันก็สิเปื่อยแม่นบ่ แต่ว่าความเนื้อมันสุกอะ สุกคล้ายๆ เนื้อกบอึ่งต้มเฮาจ้ะ เนี่ย ตัวเนี่ย หนังก็สิยังเหนียวคือเก่า เวลาเอาไปต้มนี่ก็แซ่บ แซ่บคือเก่ากับต้มไอ้อึ่งสดเฮาเลยจ้ะ เนี่ย ไข่ก็สุกแล้ว กินได้เลยจ้ะ นี่พร้อมกินเลย เหลือแต่ว่าถ้าเฮาเอาไปย่างอีกมันก็สิแหมเนาะ มันสิเกรียมเข้าไปอีก อันนี้เอามาให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งเนื้อมัน ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามเด้อจ้า เวลาเฮาสิแพ็คของเนาะ ส่งไปไกลๆ จั่งซี้ ทางไกลจั่งซี้ อยากให้เพิ่นได้กิน หรือว่าเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นโดนๆ จั่งซี้ ข้ามปีข้ามหยังจั่งซี้ ใส่ช่องฟรีซจั่งซี้ โอ้ย แซ่บคือเก่าจ้ะ